กระบะที่ฟังก์ชันครบครบปีใหม่ๆครับผมจัดเลยครับกับแบรนด์ของนิสสันนะครับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับกับตัวของ Nissan Navara สองจุดห้า V นะครับผม Calibre ปี สองพันยี่สิบ ครับ สีเทาเดิมหน้าตาน่าใช้ดูหล่อเหลาทันสมัย สเปคนี้นะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมดูดีมากๆนะกระบะดูนี้นะถ้ามีกล้อง สามหกสิบ นะโอ้มันใช้ง่ายนะครับผมหาที่จอดถอยเข้าถอยออกหรือแม้กระทั่งจอดข้างทางว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ด้านในนะครับออกัสรถมือสองเราก็จัดสรรนะครับผมในตัวของคัดสภาพมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะฟังก์ชันต่างๆนะสวยกริบดูนี่นี่ด้านในนี้ feel น้องๆเจ็ดที่นั่งเลยนะครับผมตัวของ power outlet นะครับมีให้ทางด้านหน้านะครับบนหนึ่งจุด ล่างอีกหนึ่งจุดแล้วดูหัวเกียร์ดูแล้วดูตัวโครเมียมรอบๆนะครับริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยตามสภาพในเรื่องของการใช้งานนะครับผมแต่โดยรวมแล้วสภาพภายในสดสวยนะครับแล้วก็แถวหลังนะครับนี่เห็นไหมขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผมมีแอร์หลังแอร์โซนให้อีกต่างหากครบครันแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ส่วนตัวนะครับหรือแม้กระทั่งเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายในเชิงพาณิชย์หรือขนของขึ้นของลงของก็ถือว่าสะดวกมากๆและแถมราคาขายที่ออกัสรถมือสองคุ้มค่ามากๆครับกับราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับท่านไหนสนใจนะครับหารถไปใช้งานในเชิงธุรกิจใช้ในครอบครัวกับราคาคุ้มๆแบบนี้ครับติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด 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 ครับที่ออกัสรถมือสองแล้วพบกันนะครับ